สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมเหมือนจะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน จี แอนด์ จี นะฮะกับตัว Super Sailor Moon นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็คือจะมาจาก The Movie นั่นเองนะฮะกับอะไร Pretty Guardian Sailor Moon อะไร Eternal The Movie อ่า ตัวนี้ก็คือจะเป็น Super Sailor Moon นะฮะ นี่หน้ากล่องจะเป็นแบบนี้ อ่า อันนี้เป็นด้านข้าง นี่เป็นอีกด้านหนึ่ง อ่า อีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นด้านบน แล้วก็ด้านล่างตัวนี้มันจะมีออกมาเป็นสองสีนะครับ ระหว่าง A กับ B ตัวที่เราเอามารีวิวจะเป็นสี A นะฮะ หรือเขาเรียกกันว่าสีเข้มประมาณนั้น อ่า ในกล่องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ อี แบบนี้ นี่ ชึบตัวนี้ก็จะมาเป็นตัวแบบนี้นะฮะ ถุง คือมาเป็นถุงเดียว ก็คือมาเป็นตัวเต็มๆ อ่า มีเปียผมสองข้าง มีโบ แล้วก็มีฐานค้ำอีกอันหนึ่ง นี่แบบนี้ โอเค เราจะมาแกะ รีวิวดูข้างในกันดีกว่ามา อ่า ซึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นการลงสีแบบปกตินะฮะ ไม่ได้มีไฮไลท์ส่วนไหน ก็คือจะมีกระโปรง อ่า ที่จะไล่เป็นขาวเหลืองน้ำเงิน แต่ตัวการไล่สีก็คือยังไม่ได้ละเอียดแบบว่าอะไรมาก ยังเหมือนแบบเป็นจุดๆๆๆของสีกระโปรงอยู่ นะฮะ อันนี้ อ่า อันนี้ก็คือตัวเสื้อ ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ตัวตรงขอบอย่างเงี้ยจะดูออกเงาเงานะฮะ จะเป็นสีเงาเงา ตัวแดงนี่โบแดงนะฮะ หน้าก็จะประมาณนี้ นะครับ ตัวรองเท้าข้างล่าง ก็ จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็ยังจะมีตำหนิอยู่บ้างนะฮะ ตรงรองเท้าของผม จะมีตำหนิอยู่นิดหน่อย โอเค อันนี้เปียผม เปียผมก็จะเป็นสีเหลืองปกตินะฮะ ก็จะมีจุดแดงๆนี้อันหนึ่ง นี่เดี๋ยวผมสองข้างเหมือนกันอย่างนี้นะฮะ ผมก็จะสลวยออกมาเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวโบจะออกเป็นสีเงาเงานิดหนึ่งนะ นี่ ก้อนค้ำจะให้มาเป็นสีเหลือง นี่แบบนี้ โอเค เรามาประกอบดูกันดีกว่าครับ โอเค อันนี้ก็จะประกอบเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ตัวผมก็คือจะสวายออกไปด้านข้างแบบนี้ กับโบก็คือจะแผ่ออกไปข้างๆอย่างนี้เหมือนกัน พอประกอบแล้วดูอลังการขึ้นมาเลยนะฮะ อันนี้ <coughs> นี่ก็อยู่ในท่านะลงทัน นี่ ถือว่าน่ารักเลยฮะตัวนี้ เดี๋ยวเราจะหมุนวันนี้ให้ดูแล้วกัน ตัวยืนตัวนี้นะฮะตัวขาอาจจะยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่มันยังมามีดุกดิกดุกดิกอยู่บ้างนะอันนี้ ชุบ อ่า อ่ะอันนี้ความสูงนะครับของตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ ประมาณ ยี่ สิบสามจุดห้า อันนี้ถึงจุกผมตรงนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า นะฮะก็ถือว่าเป็นความสูงกำลังโอเคเลยซึ่งงาน จี แอนด์ จี เนี่ยมันก็จะสูงอย่างนี้อยู่แล้วอ่า อันนี้ก็เป็นอีกตัวนะฮะที่เราเอามารีวิวให้ดูกันในวันนี้นะฮะกับตัวนะ Super Sailor Moon นะฮะกับงาน จี แอนด์ จี นั่นเองถ้าใครชอบก็ไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะฮะวันนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูกันที่ช่องของ OHHO TOYs นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ